สวัสดีค่ะ ครัวไร้ผงชูรสวันนี้เราจะมาทำ ลาบหัวปลีนะคะเพื่อนๆหัวปลีกล้วยเนี่ยเป็นอะไรที่มีประโยชน์สูงมากเลยค่ะ เป็นเหมือนเขาเรียกว่าเพิ่มน้ำนมให้กับคุณแม่เพราะว่ามีแคลเซียมแล้วก็โปรตีนธาตุเหล็กฟอสฟอรัสวิตามินซีเบต้าแคโรทีนแบบสูงมากแล้วก็ยังช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดรักษาโรคกระเพาะด้วยนะคะ อีกทั้งยังช่วยบำรุงเลือดนะคะเพื่อนๆเน้เนี่ยตอนสมัยที่มีลูกนะลูกชายเนี่ยดื่มนมเก่งมากนี่ก็กินเลียงหัวปลีนี่นะคะเป็นหลักเนาะซึ่งหัวปลีเนี่ยถ้าเป็นที่ต่างประเทศกิโลนึง
ไม่ต้องหั่นเป็นเล็กๆมากก็ได้เนาะ หั่นไม่เป็น
1,000 บาทนะคะเพื่อนๆแต่ว่าบ้านเราเนี่ย ราคาถูกเนาะ ทีนี้ตอนนี้เขาก็มีงานวิจัยนะเขาแบบมีการเอาหัวปลีเนี่ยมาใส่กระป๋องแล้วก็มาอัดเป็นเม็ดด้วยนะคะเป็นทำเป็นแบบทานเป็นธัญพืชนะคะเพื่อนๆ ซึ่งหัวปลีเนี่ยมีประโยชน์กับร่างกายเยอะมากๆเลยนะคะแล้วก็ทานได้ทั้งดิบทั้งสุกด้วยนะทำได้หลายเมนูด้วยนะคะเพื่อนๆ คนที่ป่วยก็สามารถทานได้เพราะหัวปลีเขาจะมีฤทธิ์เย็นเนาะ แล้วเขาก็เวลาตอนดิบเขาก็เป็นฝาดเนี่ยฝาดเนี่ยเขาจะช่วยรักษาแผลในกระเพาะนะคะ อันนี้เนี่ยเอามาแช่น้ำเกลือเพื่อไม่ให้มันดำนะคะเพื่อนๆแช่น้ำเกลือไว้สักพักหนึ่งส่วนอันนี้มะเขือเทศค่ะมะเขือเทศเนี่ยถ้าจะได้ไลโคปีนเนี่ยที่บอกต้องเอาไปโดนความร้อน ซึ่งอันนี้เนี่ยจะแทนน้ำซอสในแบบปลากระป๋องนะคะอันนี้ก็จะเอามา ปั่นก่อน พอปั่นมะเขือเทศเสร็จแล้วเดี๋ยวนี้ก็จะเอาใช้แทนซอสส่วนที่ขาดไม่ได้สำหรับลาบก็คือหอมแดงนะคะอันนี้เป็นหอมแขกนะคะเพื่อนๆแล้วก็ต้นหอมผักชีรวมถึงผักชีเลื่อยด้วยทั้งหมดเนี้ยมันจะมีสารที่ช่วยในการขับ ไขมันที่ไม่ดีในหลอดเลือดนะอันนี้คือตะไคร้นะคะตะไคร้เนี่ยเป็นสมุนไพรไทยที่ถ้าทานได้ทุกวันดีมากเลยนะคะเพื่อนๆอันนี้เนก็เอาซอสที่เนปั่นไว้แล้วนะคะเป็นมะเขือเทศสดๆเทลงไปในหม้อแทนซอสมะเขือเทศซึ่งมะเขือเทศเวลาโดนความร้อนนะคะเขาก็จะให้สารไลโคปีนซึ่งเป็นสารป้องกันมะเร็งจริงๆแล้วเพื่อนๆสามารถทานได้เยอะกว่านี้อีกนะแต่นี้เนไม่ได้ทำเยอะเนาะ แล้วไม่ได้ทำเยอะเนี่ยปรากฏว่ากินแย่งกันกินไม่พอกินคุณอาไปกินเฉยเลยยังทำคลิปไม่จบ แต่ว่ามันอร่อยมากเลยนะคะยิ่งจริงๆทำดิบก็ได้นะแล้วก็ทำสุกก็ได้ทำสุกก็จะนุ่มๆคล้ายๆกับหน่อไม้ค่ะอันนี้ใส่ปิดแก๊สก่อนนะคะปิดแก๊สได้แล้วนะคะแล้วก็ใส่หอมแดงลงไปหอมแดงเนี่ยถ้าทานสดได้เราก็จะได้วิตามินจากหอมแดงอันนี้ใส่ตะไคร้ลงไปนะคะ ตะไคร้หอมแดงเนี่ยเราทานดิบๆได้เลย เราจะได้สารอาหารที่อยู่ในทั้งตะไคร้แล้วก็หอมแดง ซึ่งช่วยในการต้านอนุมูลอิสระ อันนี้เกลือดำตราน้ำมักนะคะ ใส่ไปครึ่งช้อน คำว่าต้านอนุมูลอิสระก็คือเขาก็จะไปทำให้หลอดเลือดของเราไม่ค่อยอักเสบเยอะค่ะ เวลาที่เรากินสมุนไพรนะคะ สมุนไพรเขาจะมี อันนี้เป็น ข้าวคั่ว ซึ่งคุณอาเป็นคนคั่วนะคะ คั่วเองเลย คั่วเสร็จแล้วก็เอามาใส่เครื่องปั่นอันเล็กอะ เพื่อนๆทำเองได้เราก็จะได้ข้าวคั่วที่ใหม่สดสะอาด แล้วเวลากินมันจะหอมอร่อยมากเลยค่ะ เราก็ใส่ข้าวคั่วลงไป เพราะแล้วก็ต้นหอมผักชีเลื่อยลงไปนะคะ ลาบเนี่ยขาดข้าวคั่วมันจะไม่เป็นลาบเลยค่ะ แล้วก็ลืมไม่ได้เลยก็คือมะนาว การปรุงรสนะ ถ้าเพื่อนๆเป็นคนที่อยากได้หวานนิดๆ ก็ใส่น้ำตาลธรรมชาตินะคะ ไม่ต้องใส่เยอะเนาะ ใส่นิดๆพอ แต่ถ้าไม่ทานได้ก็จะดีนะคะ การที่เราไม่กินน้ำตาล แต่เรากินก็ไม่ได้อันตรายอะไรเยอะค่ะ สำหรับคนที่ไม่ได้ป่วยเป็นมะเร็งนะ แต่ถ้าคนเป็นมะเร็งหลีกเลี่ยงได้มันก็ดี เพราะว่าถ้ากินเยอะๆมันก็ไปกระตุ้นเซลล์มะเร็งเนาะ แล้วเคล็ดลับในการกินน้ำตาลไม่ให้มา มีปัญหากับหลอดเลือดก็คือเติมสมุนไพรเยอะๆ อย่างหอมร้อนเนี่ย เวลานี้จะกิน ผลไม้เยอะๆเนี่ยจะกินหอมร้อนก่อนแก้วหนึ่ง เพื่อให้เขาไป เขาเรียกว่าต้านอนุมูลอิสระเนาะ แล้วพอหลังจากกินผลไม้เสร็จก็ซัดอีกสักแก้วหนึ่ง คือพวกสมุนไพรไทยนะคะ เขาจะช่วยต้านอนุมูลอิสระ ลดการอักเสบไปทำให้ดัชนีน้ำตาลที่มันเยอะๆเนี่ยเหมือน drop ลงอะค่ะ ลักษณะแบบนั้นนะคะ อันนี้เราก็เตรียมตักเสิร์ฟนะคะเพื่อนๆ ก็เป็น เมนูลาบที่มีฤทธิ์เย็นนะคะ แล้วถ้าใครอยากใส่พริกก็ใส่ แต่ว่านี้ก็ไม่ค่อยได้ทานพริกเท่าไหร่ เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็โรยด้วยตะไคร้อีกทีนึง ตะไคร้นี่อย่างที่บอกทานสดๆได้ดีมากเลยนะคะ
โอ้โห เหมือนลาบปลากระป๋องไหมคะเพื่อนๆ นี่นะ เป็น ไอเดียของเนเพราะว่าเนชอบกินลาบปลากระป๋องกินไม่ได้ไงคะ ก็เลยทำลาบอันนี้ ก็หวังว่าเมนูนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนนะคะ อย่าลืมนะคะ ทานอาหารให้เป็นยา ปรุงอาหารให้เป็นยา เพื่อสุขภาพที่แข็งแรงของเราขอให้เพื่อนๆทุกคนนะ มีสุขภาพที่แข็งแรง มีชีวิตที่มีชีวา หมอที่ดีที่สุดคือตัวเรานะคะ เดี๋ยวเราไปชิมกันนะคะ
เพราะว่าพอเอามาทำใหม่อ่ะมันจะแบบเดิมเนาะ ชอบของเก่าๆเลยอะมันดูไม่ค่อยรู้สึก แต่อาหารก็ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก แต่